สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับกับตับหนุมานนะครับราคาตับหนุมานทั้ง12ชนิดนะครับ ข้อมูลนะครับที่เรานำเสนอนี้นะครับเรานำมาจากกลุ่มบอนสีโดยตรงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรานำเสนอ12บอนสีตับหนุมานนะครับท่านผู้ชม ราคามากน้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามไปด้วยกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจครับไปเร็วๆด้วยกันเลยนะครับ จองถนนนะครับหนุมานจองถนน 4,500 นะครับ หนุมานเผาลงกานะครับ 4,500 ครับ หนุมานเชิญธงนะครับ 6,500 ครับ หนุมานออกศึกนะครับ 6,900 นะครับ อีกต้นนะครับ 25,000 บาทนะครับ หนุมานประสานกายนะครับ 18,000 บาทนะครับ อีกต้นนะครับ 7,000 บาทนะครับมี4หน่อนะครับ 7,000 บาทนะครับหนุมานประสานกายนะครับ หนุมานจองถนนนะครับเมื่อกี้นะครับ 8,000 บาทนะครับ หนุมานหักด่านนะครับ 10,000 กับ 500นะครับหนุมานหาว 8,900 นะครับ อีกต้นนะครับ 12,000 นะครับ หนุมานหาวนะครับ หนุมานอาสานะครับ 19,000 นะครับหนุมานเข้าเฝ้า 7,000 บาทนะครับ หนุมานเข้าเฝ้าอีกต้นนะครับ 15,000 บาท แบบแน่นเลยนะครับ 20,000 นะครับ ขัดสมาธินะครับ 29,000 นะครับ หนุมานอมพระพรานะครับ 25,000 นะครับ หนุมานอมพระพราอีก 35,000 เรานำเสนอ 12 บอนสีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ